ขอเช็คว่าถูกจริงไหมอ่ะหนึ่งคูณสองได้
สอง
อ้าวต่อไปเลยครับ
สี่แปดสิบหนึ่งหกสามสองหกสี่หนึ่งสองแปดสองห้าหกห้าหนึ่งสองหนึ่งศูนย์สองสี่สองศูนย์สี่แปดสี่ศูนย์เก้าหกแปดหนึ่งเก้าสองหนึ่งหกสามแปดสี่สามสองเจ็ดหกแปดหกห้าห้าสามหกหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เจ็ดสองสองหกสองหนึ่งสี่สี่ห้าสองสี่สองแปดแปดหนึ่งศูนย์สี่แปดห้าเจ็ดหกสองศูนย์เก้าเจ็ดหนึ่งห้าสองสี่หนึ่งเก้าสี่สามศูนย์สี่แปดสามแปดแปดหกศูนย์แปดหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดสองหนึ่งหกสามสามห้าห้าสี่สี่สามสองหกเจ็ดหนึ่งศูนย์แปดแปดหกสี่หนึ่งสามสี่สองหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองแปดสองหกแปดสี่สามห้าสี่ห้าหกห้าสามหกแปดเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งสองหนึ่งศูนย์เจ็ดสามแปดสี่หนึ่งเจ็ดสองสี่ สองหนึ่งสี่เจ็ดสี่แปดสามเจ็ดหกสี่แปดสี่สองเก้าสี่เก้าหกเจ็ดสองเก้าหก
แปดสอง ไปอีกได้ไหม เฮ้ยมองอะไรไปทางนู้นแอบมองคำตอบปะเนี่ย
ไม่
มองอะไรเมื่อกี้มองอะไร
ก็ มองการ์ตูนอยู่นั่นแหละ
มองการ์ตูนแล้วคิดไปด้วยเนี่ยนะ <laughs>
บาย
บาย อะไรของเขา